สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Moonlight Sculptor นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนะครับเป็นเวอร์ชัน global เนาะแต่ตัวเกมไม่มีภาษาไทยแต่อย่างใดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เข้าตัวเกมไม่ได้นะครับอย่าลืมเปลี่ยนตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วจะมีปัญหาในการเข้าระบบของตัวเกมนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะตัวเกมนี้นะครับมาจากนิยายประติมากรแสงจันทร์ในตำนานอะไรทำนองนี้นะครับนะตัวเกมเป็น เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับเปิดเวอร์ชันเกาหลีมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเดี๋ยวเราพาไปดูระบบที่น่าสนใจภายในเกมแล้วก็อาชีพของเกมนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ เมื่อเข้ามาที่อาชีพแล้วนะครับของเกมนี้จะมีทั้งหมด หก อาชีพนั่นเองนะครับอาชีพแรกก็จะเป็น Warrior นะครับนี่ก็จะมี skill ต่างๆให้เราสามารถกดนะครับแล้วก็ดูพวกชุดเซต preview ได้นะครับมี Mage นี่ มีทั้งตัวละครชายตัวละครหญิงเลยนะครับไม่ล็อกเพศเนาะผมเล่น Archer ไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ Archer มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Paladin นะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงน่ารักนะ เออแล้วก็อันนี้นะครับเห็นอาชีพที่หลายๆคนเรียกกันอ่าหมอยาหมอยานะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสำหรับอาชีพนี้นะครับเห็นว่าเขาบอกว่าสามารถปาขวดยาได้นะสำหรับอาชีพตัวนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอาชีพลับเนาะอ่าปฏิมากรแสงจันทร์มะหรือจันแสงนะผมชอบพูดสลับกันนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับในช่วงแรกๆจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับพอเปลี่ยนคลาสน่าจะประมาณเลเวลยี่สิบเจ็ดมั้งหรือเมื่อทำ quest ถึงเปลี่ยนคลาสนะครับจะสบายหน่อยช่วงแรกๆมันมี skill เดียวนะครับมันค่อนข้างทรหดนิดนึงนะครับนะสำหรับอาชีพนี้เนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นตัวนี้แล้วกันนะครับอ่าเราเลือกตัวนี้ใช่ไหมครับกดสร้างได้เลย กดสร้างเรียบร้อยแล้วก็จะมีพวกใบหน้าให้เราแต่งนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วก็พวกทรงผมต่างๆนะครับมันเป็น preset เลยแล้วก็เลือกสีนะครับ เลือกผิวเลือกตาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีชุด preview ให้ดูเนาะผมตั้งว่า Jameind แล้วกันนะครับเพราะ Jameindy ใช้ไปแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับตัวเกมก็จะเป็นสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ เนาะใครที่เคยอ่านนิยายหรือว่าในส่วนของการ์ตูนอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการตีหุ่นฟางที่พระเอกฝึกหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะ ก็ช่วงแรกก็จะมี quest อยู่แบบนี้นะครับเราเดิน quest อย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรนะครับจริงๆเล่นพวกอาชีพในตำนานอะไรแบบนี้นะผมแนะนำนะ <laughs> ตีหุ่นฟางในช่วงแรกก็ดีนะเพราะว่ามันเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันตีค่อนข้างเบาไงผมเคยเล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนไอ้ไม่ใช่จีนในเกาหลีนะครับผมก็เลยมาเลือกเล่น Archer มากกว่านะครับ เอออันนี้ก็จะเป็นการใส่ของต่างๆเฉยๆนะในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบื้องต้นเฉยๆนะครับการเดินโครงเดิน quest นะครับการอัพ status นะครับต่างๆแล้วเดี๋ยวผมจะตัดฉากไปตอนที่ ให้ดู ไอ ดี หลักที่ผมเล่นไว้นั่นเองนะครับนะช่วงแรกก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่สลับการโจมตีนะครับปาขวดยาเนาะใครอยากได้อาชีพนักปายานะครับนี่ครับอันนี้ลองเล่นดูนะเห็นเขาพูดถึงกันเยอะ นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเสร็จ quest ละ ถ้าถามว่าเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบนะครับใช้เวลาในการเล่นนานไหมก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับโดยประมาณนะโดยค่าเฉลี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับพยายามเก็บ quest หลักแล้วก็ quest ย่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ skill นักปายาเนาะให้ดูแค่คร่าวๆเท่านั้นนะครับมันเอามีดตีเหรอ วิธีการเลือก skill เป็น auto นะครับ แตะที่ skill แล้วก็ดึงขึ้นข้างบนนะครับ skill มันจะใช้ auto เลยนะ แล้วก็คือมันเป็น เอ็ม เอ็ม โอ แบบนี้นะครับ ชิวๆอยู่แล้ว <laughs> ชิลคือมันจะ auto ให้นี่ครับ นักปายาในตำนาน skill ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เมื่อเราอัพ status ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวพวก ability ต่างๆอ่ะ เวลาที่มันอัพได้ครับ มันจะแนะนำสายเนาะว่าให้เราอัพสายไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปที่ตัวหลักของผมแล้วกันเนาะ อันนี้ก็น่าจะฝากบรรยากาศช่วงต้นเกมไว้ประมาณนี้ โอเคครับผม ตอนนี้เราตัดฉากมาที่ตัวละครหลักของผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ quest อย่างที่บอกนะครับ quest หลักจะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก quest อื่นๆนะครับ มีสีเขียวสีม่วงด้วยนะครับ มีสีฟ้าอีกนะครับ quest กระดานประจำเมืองเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนักธนูนะครับ นี่ก็เป็น auto หมดนะครับ อย่าลืมกด skill นะครับ แบบนี้แตะค้างแล้วลูดลูดขึ้นบนนะครับ เนี่ยลูดขึ้นบนแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบสีสีเนาะ ถ้ามันขึ้นสีสีรอบวงอะไรแบบนี้นะครับ มันจะใช้ skill auto นะครับ แล้วก็ค่อนข้างสบายนะสำหรับในตัว Archer ที่ผมเล่นนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของหมาป่าด้วยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ สามารถโจมตีได้นะครับ มีการอัพเลเวลเนาะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้หมาป่าของเราได้เช่นกันนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะจบ quest ละ อีกตัวเดียวนะครับ อีกตัวเดียวเดี๋ยวจบ quest แล้วเดี๋ยวจะให้ดูพวกเมนูต่างๆที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้นะครับ ไอตัว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกัน ปิด auto กัน อ่า ปิด auto กัน นี่ ตัวเลเวลตรงนี้นะครับ เราสามารถดูพวก status นะครับ จริงๆ มันจะมีอยู่สองอันสำหรับสายธนูที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือ AGI จริงๆเราอัพไหนก็ได้นะครับ แต่ที่เขาแนะนำก็คืออัพ AGI นะครับ กับตัวนี้นะครับ ด้านด้านขวาล่างคืออะไร อันนี้ถ้าสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไอตัวน้องสุนัขของเรานะครับ สุนัขจิ้งจอกนะ ดูพวกพลังโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมอัพตัวเนี้ย นี่ confirm ไปนะครับ นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ เห็นปะนี่ เราจะเป็นในส่วนของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา ยิ่งเราอัพก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เนาะ พลังโจมตีของสุนัขนะครับ ใครแบบไม่อยากยิงเองนะ อยากให้สัตว์เลี้ยงเราตีแรงๆ ก็ลองอัพตรงนี้ดูนะครับ เป็นสัตว์ summon นะ เห็นปะมันจะมีบอกอยู่นะครับ summon นั่นเองนะครับ ยิ่งอัพก็ยิ่งโหดนะครับ เพราะว่าไอตัว status ที่มันอัพนะครับ มันจะบอกอยู่นะ เนี่ยครับ จะเพิ่มในส่วนของอ่าในส่วนของเพชรอ่า stat bonus อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มในการจับสัตว์อะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ status ของตัวนักธนูนะครับ แล้วเวลาที่เราทำ quest ไกลๆครับ เกมนี้มันจะมีระบบ warp ด้วยนะ คือเราจะสามารถ warp อย่างเช่นผมจะกลับเมืองนะตรงนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ มันมีใบ warp อยู่กด confirm นะครับ มันก็จะ warp ไปที่เมืองเลย นี่ครับ เรากลับมาที่เมืองแล้วนะครับ ในเมืองก็จะมีพวกร้านขายของต่างๆนะครับ จริงๆ ถ้าเจอข้างนอก ถ้าเราเจอพวกไอ้ที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไร แคมป์ไฟอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทำพวกเมนูอาหารต่างๆ ในแคมป์ไฟพวกนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีพวกวัตถุดิบ นะครับ เราก็สามารถทำพวกไข่ทำพวกเมนูต่างๆได้ แต่จริงๆถ้าไม่ทำก็มีขายนะครับ พวกเมนูอาหารต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบที่น่าสนใจภายในเกมกันบ้างนะครับ เปิดด้านขวาบนเลย ระบบแรกที่จะพามาดูนะ อันนี้จะเป็นระบบการอัปเกรดของตัวเกมเนาะ ก็อยากตีบวกอะไร อย่างเช่นอยากตีบวกธนูนะครับ ถ้าเรามีในส่วนของใบบวกนะครับ เราก็กดตีบวกได้เลยนะครับ ตีบวกห้าเป็นบวกหกไม่สำเร็จนะครับ มันก็ลดนะ เนี่ยครับ ลดเป็นบวกสี่ <laughs> เอาง่ายๆก็คือถ้าตีบวกแตกนะครับ มันก็ลดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยน option นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่า option เป็นแบบนี้นะครับ เป็นในส่วนของ defense หรืออะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เนี่ยครับ มันจะสุ่ม มันจะสุ่มทางด้านขวานะครับ จากมากเป็นน้อย <laughs> อันนี้ก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับ ส่วนอันสุดท้ายด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นการย่อยทรัพยากรนะครับ เราก็จะได้พวกวัตถุดิบต่างๆมาเนาะ แต่จริงๆถ้าจะย่อยทรัพยากรผมแนะนำให้เข้ามาโหมดตัวนี้มากกว่านะครับ ที่เป็นรูปคนเนาะ ตัวนี้จะเป็นเอาทรัพยากรที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาเพิ่มเลเวลตรงนี้นะครับ คล้ายๆผีดำใน Black Desert มั้ง ที่เราเอาอะไรให้มันกินแล้วมันก็จะเพิ่ม status บวกเพิ่มเติมครับ เป็น ability เสริมเข้ามา เห็นไหมครับ นี่มันก็จะมีบอกนะ ประมาณนี้นะครับ เออ ระบบถัดมานะครับ จริงๆยังมีไม่เปิดอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูได้ก็จะมี dungeon นะครับ นี่ก็จะมี dungeon อ่าเป็นภารกิจรายวันนะครับ วันนี้มี dungeon อะไร drop อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอ่า monster golem อะไรแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ drop อะไรเนี่ยครับ มันจะมีบอกนะว่าแต่ละวัน drop ทรัพยากรอะไรนะครับ แล้วก็จะมีตั้งแต่เลเวลสามสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนาะ มีเยอะ มีเยอะ แล้วก็ dungeon มันไม่ได้มีอันเดียวนะครับ มี dungeon เลเวลสี่สิบนะครับ ที่เป็น Abyss นะครับ แล้วก็อันอื่นอีกนะครับ เลเวลสามสิบห้า อีกนะ มี raid ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น tower นะครับ มี arena มี duel นะครับ ต่อมานะครับ ก็มาดูระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ไอตัว damage ตรงนี้นะครับ ที่เราอัพเนาะ จริงๆ มันเป็นผลจากตัว buff skill ของอาชีพธนูนะครับ มันจะมี buff skill ตัวนี้นะครับ เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอัพในส่วนของค่าสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ มันก็จะโหดเนาะสำหรับใครที่แบบอยากจะได้น้องโหดๆอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆมีระบบ buddy อีกนะครับ มีพวกแพนด้าสัตว์อื่นๆ คือเขาทำโมเดลมาค่อนข้างน่ารักเลยแมวก็น่ารัก แล้วก็จริงๆมีระบบตลาดแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมเปิดระบบตลาดไม่ได้นะครับ จริงๆตัว quest ให้ผมเปิดแล้วนะ แต่ผมเปิดไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผ่านแล้วกันเนาะ มีระบบกิลนะครับนี่กิลนะ ผมเข้ามาอยู่ในกิลผู้เล่นอื่นนะครับ มี guild war ด้วยนะครับนะ ส่วนอื่นๆนะครับ การเพิ่มเพื่อนการปาร์ตี้อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับสำหรับปาร์ตี้เนาะ ก็เชิญเพื่อนได้เลยนะครับ ส่วนการเพิ่มเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเจอแต่ follow นะกับบล็อกนะครับ สามารถ add เพื่อนตรงนี้ได้นะครับ ก็ add ไปเลยนะ จะ search รายชื่อเพื่อนนะครับ แล้วกด follow นะครับ ไม่มี add เพื่อนแบบเขาเรียกอะไรแบบที่เป็น friend จริงๆครับ เห็นเจอแต่ follow เนาะ จริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาในเมืองแล้วครับ เราสามารถไปที่บ้านตรงนี้ของเราได้เนาะ เรากดกลับไปที่บ้านก็ได้เนาะ เดี๋ยวระบบจะวาร์ปไปที่บ้าน นี่ครับ ระบบวาร์ปเรามาที่บ้านแล้วนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบ้านของเราเนาะ สามารถจัดแต่งพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้เลยนะครับ เป็นบ้านเราแบบบ้านน้อยๆนะ เข้ามาแล้วสามารถ edit พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ ผมเล่นใน Emulator นะ บางอย่างก็อาจจะบังคับยากนิดนึงนะครับ สามารถปรับแต่งได้เนาะ อันนี้เป็นบ้านของเรานั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นอีกนิดนึงก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เราก็ดูได้เนาะ game option สามารถปรับกราฟิกตรงนี้ได้นะครับ ผมเปิดไว้ normal เพราะว่าถ้าเปิด high ผมกระตุก ไม่ใช่กระตุกดิ มันหลุดนะครับ auto play นะครับ สามารถเซตได้เนาะ อนุญาตเชิญเข้าปาร์ตี้หรืออะไรนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ potion เลือดนะครับ mana ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ลองเล่นตามระบบเกมที่เขาแนะนำนะครับ จริงๆยังมีอีกอันนึงก็จะมีการดู buff เฉยๆนะว่าตอนนี้เราใช้ buff อะไรอยู่ แล้วก็ในส่วนของฉายานะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าสนใจเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ